อ่ะสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาสอนการจดโดเมนเนม ซึ่งผู้ให้บริการที่จะจดโดเมนเนม ผมเลือกใช้กับของบางมดข่าว เพราะว่ามันนอกจากจดโดเมนเนมแล้วแล้วเรายังทำอะไรได้ในนี้อีกหลายอย่างสำหรับคนที่เริ่มต้นก็มาใช้อันนี้ได้ คนที่จะต่อยอดไปไกลๆก็ใช้อันนี้ได้ มันน่าสนใจคือสมัครอันเดียวจบเอออ่ะสำหรับวิธีนะครับ ง่ายมากครับ ก่อนอื่นไปที่ Client Login จากนั้นมันก็จะมีเนี่ยล็อกอง login บ้าบอคอแตก Create Account มันก็จะมีข้อตกลงตกลงอะไรอ่านๆไป ไม่อ่าน แค่ใส่อีเมล password แล้วก็ยืนยัน password แล้วก็เบอร์มือถือเนี่ยใส่กดตรงอกตกลง เมื่อสมัครแล้วมันน่าจะมียืนยันอีเมลทางอีเมลอีกทีเปล่าก็ไม่รู้นะเออสมัครนานๆแล้วเนี่ยก็สมัครประมาณนี้ หลังจากที่สมัครมันก็จะขึ้นหน้าประมาณนี้ ขึ้นหน้าประมาณนี้แล้วยังไงต่อ เราก็ไปที่นี่เลยโดเมนสำหรับโดเมนเนมนั้น ก็มีอันนี้เป็นหน้าจัดการโดเมนเนม อันนี้เป็นโดเมนที่มีอยู่ เทพรีวิว ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช ซึ่งจดไว้เล่นๆ ว่าจะทำเว็บเกี่ยวกับการรีวิวก็ไม่ได้ทำอะไรสักที ก็จดทิ้งไว้เราจะมาจดใหม่เลย เรามาที่จดโดเมนใหม่สำหรับโดเมนนั้นเราสามารถจดได้หลาย dot มาก ผมก็จะจดเอาง่ายๆ ที่นิยมจดกันก็คือ ดอท คอม แล้วมีนิยมจดกันอีกอันก็คือ ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช ต่างกันไงไอ้ dot สองอันนี้ ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช มันเป็นของไทย ถ้าจดนะต้องใช้เอกสารในการยืนยันตัวตน เป็นบัตรประชาชน เออ แต่ถ้าเกิด ดอท คอม อ่ะ เป็นของนอก ข้อดีของ ไอ เอ็น ดอท ที เอช คืออะไรรู้ปะเราเห็นปะ เอส เจ แปดแปด ถ้าเกิด ดอท คอม มีคนจดไปแล้ว แต่อันนี้ยังไม่มี ทำให้มันแบบ เดี๋ยวดูชื่ออื่นดิ คือแบบชื่อที่เราอยากตั้งอ่ะ มันไม่โดนแย่งจดเนี่ยเห็นปะเซฟก็จดได้ อาณา อ่า อาณาก็จดได้ มิราเคิล มิราเคิล อ่า มิราเคิลก็จดได้ แล้วก็อะไรวะ ท็อปสัน ท็อปสันก็จดได้ แต่เห็นปะ สังเกตได้ว่า .in น่ะจะเป็นชื่อที่แบบยังไม่โดนแย่ง ฉะนั้นถามว่ามันดีเหมือนกันไหม ทำอันไหนติดอันดับง่ายกว่า ผมว่ามันก็แล้วแต่ แล้วแต่เนื้อหาของเราด้วย เออ ต่อให้เป็น dot อะไรมันก็ติดได้ทั้งนั้นแหละ แต่วันนี้ผมก็จะมาจด เอส เจ แปดแปด dot com อ้าวบางคนบอก เฮ้ย เรามี เอส เจ แปด แปด studio dot com แล้วไม่ใช่เหรอ จะจด เอส เจ แปด แปด อีกทำไม ก็ไอ้ Studio เอาไว้ของผมนะ อันนี้เป็นเทคนิคขั้นสูงนะ เอาไว้แบบโพสต์แม่งทุกคลิป ส่วน เอส เจ แปด แปด ดอท คอม อ่ะผมจะทำเว็บที่แบบเอาแต่คลิปที่เป็นสาระมาลง อันนี้ plan plan ไว้นะ ไม่รู้ทำได้จริงเปล่า ก็จดไว้ก่อน เช็คทำไมวะ หลังจากที่จะจดก็กดคลิก Register เอส เจ แปด แปด จากนั้นเห็นปะ มันก็จะมีจดกี่ปีเออจดปีเดียว แล้วก็จะมีชื่อผู้ถือครองโดเมน ก็ใส่ไปให้ถูก อันนี้ต้องใส่ให้ถูกนะ ถ้าเกิดจด .in นะ เพราะว่า เดี๋ยวขอเปลี่ยนอันนี้ก่อน เพราะว่าเวลาอะไรวะ เวลายืนยันตัวตนมันต้องให้ตามนี้อ่ะเออ แล้วอันเนี้ยตั้ง name server เดี๋ยวค่อยตั้งก็ได้เออ อันนี้เราจดตรง ถ้าเกิดผมสอนตั้งไปเลยเดี๋ยวแม่งสับสนกันอีกไอชิบหาย เดี๋ยวค่อยมาตั้งตอนหลัง อันนี้ก็ปล่อยแม่งไปก่อน แล้วอันนี้ก็เป็น payment info ก็ช่างมัน ถ้าเกิดต้องการบัตรแค่นั้นต้องเสีย สามสิบ บาทไม่ต้องการเนี่ย มันก็จะมีเลือก PayPal เสียเพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ กับ Bank Transfer อ่ะ เรากลับมากลับมา ปุ๊บ อ่ะ เราก็กด submit domain เสียทั้งหมด สามร้อยสี่สิบสองบาทสี่สิบ สตางค์ ปุ๊บ แล้วก็รอแป๊บหนึ่ง นี่ มันก็จะขึ้น เนี่ย มันก็จะขึ้น อินวง invoice บ้าบอคอแตก จดเสีย สามร้อยสี่สิบสอง บาท อ่ะ แล้วเราก็มาที่ตรงนี้ Pay with Bank Transfer นี่ Pay with Bank Transfer แล้วก็สามารถโอน โอนเงินตามเลขบัญชีเลย ได้ขออนุญาตโอนก่อน โอนเงินนะวะกสิกร หกหนึ่งเก้า สอง สาม เจ็ดแปดแปด เก้าหนึ่ง อ่ะ โอน จำนวนเงินเท่าไหร่ นี่ อันนี้ระวังให้ดีนะ อันนี้จะเป็นวันที่ที่โอน แล้วก็เป็นเวลาที่โอน เวลาที่โอนนี่คือดูในสลิปเอา แล้วเนี่ยมันก็จะให้เลือกว่าจะจ่าย อินวอยซ์ ไหน ของท่านน่ะ ของท่านน่ะ มันจะเป็น บทเลือก อินวอยซ์ ที่ต้องการจ่ายในหน้าครับ ถ้าเกิดเราโอนเกินมันจะทอนเป็นเครดิต account เออ ปุ๊บ เนี่ยเราเลือกจ่าย อินวอยซ์ นี้ ปุ๊บ อันนี้แค่อะไรเนี่ย อินวอยต้องมากกว่าพัน อ๋อ ต้องเป็นนิติบุคคล อ๋อ ถ้าเป็นนิติบุคคลนะ หักภาษีนะที่จ่าย หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ ก็ไม่ต้องไปเลือก แล้วก็จดกสิกร จำนวนเงิน สามร้อยสี่สิบสอง บาท กูงก จุดสี่ จุดสี่ อ่ะ ปุ๊บ ขอโอนแป๊บ อ่ะ เรียบร้อยแล้ว เวลาโอนคือ ห้าห้า อ่ะ แค่ห้าห้า ปุ๊บ สามร้อยสี่สิบสอง บาทจุดสี่ แล้วก็กด submit ปึ้ง แล้วก็รอแป๊บหนึ่ง นี่ payment confirm success ยืนยันเรียบร้อย อ่ะ เราก็มาดูโดเมนเนมใหม่ อ้าว บางคนบอก เฮ้ย มันทำไมยังไม่สมัคร สาเหตุที่ยังไม่สมัครเพราะว่าต้องไปเช็คอีเมล มันจะขอเอกสารเพิ่มเติม เดี๋ยวไปเช็คอีเมลแป๊บ อ่ะ หลังจากที่โอนแล้วมันจะมีเมลอันนี้ ขอเอกสารการจดโดเมน เอส เจ แปด แปด ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช เนี่ย ตอบกลับทุกคน วิธี วิธีส่งเอกสารก็คือตอบกลับทุกคนก็คือเนี่ย เลือกนี่ reply all กด reply all แล้วก็แนบเอกสาร ก็คือถ้าเกิดเป็นรูป รูปอันนั้นน่ะ เป็นถ้าเกิดเราจดในนามบุคคลธรรมดาก็เป็นบัตรประชาชน แนบถ่ายรูปบัตรประชาชนให้เขาไปเลย เออ หลังจากจดแล้วมันก็จะรอ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง เออ ก็แค่นั้น เดี๋ยวเราก็แนบเอกสารไป สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ เวลาจดโดเมนเนมเสร็จมันก็จะขึ้นมาที่นี่ เนี่ยมันก็จะขึ้นมาสมมติเสร็จแล้วขึ้นมาที่นี่ แล้วถามว่า เอ้า จดแล้วจะเชื่อมไปที่โฮสติ้งยังไง เดี๋ยวจะพูดในคลิปหน้า แต่คลิปนี้ก็จะพูดคร่าวๆ วิธีเชื่อมในโฮสติ้งก็คือเนี่ย name server name server เนี่ย เราก็สามารถเลื่อนเซตไปที่เนี่ย ถ้าเกิดใครที่ใช้ของโฮสติ้งของ เอส เจ แปดแปด Studio ก็เซตนี้ไว้รอเลย เอ็น เอส หนึ่ง ดอท เอส เจ แปดแปด Studio กับ เอ็น เอส สอง ดอท เอส เจ แปดแปด Studio แล้วก็กดเซฟ ก็เป็นอันเสร็จพิธี อ่ะ เดี๋ยวคลิปหน้ามาดูการตั้ง name server จะบอกเลยตั้ง name server พร้อมจดอย่างละเอียด ตั้ง name server พร้อมสมัครเซิร์ฟเวอร์ของ เอส เจ แปดแปด คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับ